ตามเวลาในประเทศไทย ประธานาธิบดีบารักโอบามาได้กล่าวสุนทรพจน์เพื่อที่จะอำลาตำแหน่ง การอำลาตำแหน่งจะเป็นทางการในวันที่ 20 มกราคมนี้ แต่คุณสวรักษ์คะถ้าดูแล้วโอบามาบอกว่าค่อนข้างที่จะห่วงเรื่องของความขัดแย้งบางอย่างในประเทศที่จะไปส่งผลกับประชาธิปไตย เรื่องนี้เกี่ยวโยงกับทรัมป์ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็สุนทรพจน์ของโอบามาที่กล่าวไปเมื่อช่วงเช้าตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ประเด็นหลักๆนะคะเป็นเรื่องที่โอบามาเนี่ยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งทางเชื้อชาติและสีผิว เพราะดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การบริหารงานของทรัมป์นะคะ จะทำให้ปัญหานี้ทวีความรุนแรงยิ่งกว่านิ้วของโอบามาค่ะ และแม้ว่าโอบามานั้นจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของสหรัฐอเมริกา แต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ความขัดแย้งทางสีผิวในสหรัฐอเมริกานั้น กลับไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ ซึ่งในส่วนหนึ่งของสุนทรพจน์โอบามาก็ยอมรับค่ะว่า เรื่องนี้ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมอเมริกันค่ะ
Race remains a potent and often divisive force in our society. Now, I've lived long enough to know that race relations are better than they were 10 or 20 or 30 years ago, no matter what some folks say. You can see it not just in statistics, you see it in the attitudes of young Americans across the political spectrum. And all of us have more work to do.
คุณผู้ชมคะและก็ถ้าหากจะย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 ที่โอบามานั้นขึ้นรับตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาในสมัยแรก ในตอนนั้นนะคะ ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเมื่อสหรัฐอเมริกามีผู้นำผิวดำคนแรกแล้ว สถานะของคนผิวดำและผิวสีอื่นๆนั้นน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ โดยในตอนนั้นนะคะก็มีผลการสำรวจความเห็นของ New York Times แล้วก็ CBS News ค่ะ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามนะคะถึง 2 ใน 3 มองว่าความสัมพันธ์ทางเชื้อชาติในสหรัฐอเมริกานั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป 8 ปี ความเห็นก็เปลี่ยนไปนะคะ โดยล่าสุดนั้นพบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม69%มองว่าความสัมพันธ์ทางเชื้อชาติส่วนใหญ่นั้นอยู่ในภาวะที่เลวร้ายค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าโอบามานั้นมองโลกในแง่ดีจนเกินไป นี่อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นฐานครอบครัวของโอบามานั่นเองค่ะ แม่ของโอบามานั้นเป็นหญิงอเมริกันผิวขาวนะคะที่แต่งงานกับชายผิวดำชาวเคนยา แม้ว่าพ่อแม่นั้นจะเลิกรากันไป แต่ว่าโอบามานั้นได้รับความรักจากแม่อย่างเต็มเปี่ยมค่ะ แล้วก็โอบามานั้นใช้ชีวิตในวัยเด็กส่วนใหญ่อยู่ที่มลรัฐฮาวาย ซึ่งที่นี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเหยียดสีผิว หรือว่าเหยียดเชื้อ
Prime Minister can sleep well until January 20th.
ชาตินะคะ ดังนั้นโอบามาจึงไม่เคยเผชิญกับการเหยียด
Well, I think there's an excellent question as to whether he'll sleep better after January 20th, because
ผิวอย่างรุนแรง เหมือนที่เกิด ขึ้นในรัฐอลาบา มามิสซิสซิปปี อิลลินอยส์
if the notion is
หรือ แม้แต่ในนิวยอร์กค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่า
that unfettered
ปัญหาการเหยียดสีผิว
support for Israel
แล้วก็เชื้อชาตินั้นอยู่คู่กับสหรัฐอเมริกามานานนับร้อยปีค่ะ การที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทัศนคติของคนผิวขาวบางส่วนนะคะที่คิดว่าเชื้อชาติของตนเองนั้นยิ่งใหญ่กว่าเชื้อชาติอื่นๆค่ะ ค่ะดังนั้นเราต้องติดตามดูกันให้ดีนะคะว่าในยุคของทรัมป์นั้นเขาจะออกนโยบายที่สร้างความแตกแยกทางเชื้อชาติและสีผิวหรือเปล่าค่ะคุณวราวิคุณพรวดีค่ะ
สวรักษ์ครับแต่ฟังแล้วเชื่อว่าหลายคนกังวลว่าต่อไปสังคมอเมริกันภายใต้การนำของทรัมป์เนี่ยจะกลายเป็นสังคมแห่งความขัดแย้ง ระหว่างคนผิวขาวผิวดำหรือว่าผิวสีอื่นๆที่มีความแตกต่างกันทางอะไรก็ตามแต่ทั้งเชื้อชาติศาสนาเนี่ยจะเป็นขนาดนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแนวโน้มสูงด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเนื่องจากคนที่ทรัมป์เลือกเข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญหลายคนนะคะมีจุดยืนต่อต้านคนผิวสีอย่างชัดเจนค่ะดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าประหลาดใจเลยนะคะหากว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายทรัมป์นั้นจะออกนโยบายที่ทำให้คนผิวดำหรือว่าคนผิวสีอื่นๆนั้นเกิดความเสียเปรียบทางสังคมนี่ก็เป็นประเด็นที่สื่อมวลชนทั่วโลกกำลังจับตามองนะคะว่าเมื่อทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วสิ่งที่หลายคนหวาดกลัวนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณคุณสาวรักษ์นะ